สวัสดีครับ คลิปนี้ให้ชื่อตอนว่า คั่วผ่องนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์เกมนี้ก็จับคู่มาเจอกับท่านที่มีนามว่า แพ้ ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คะแนน เทพหมากมือหนึ่งเป็นหมากสีขาวครับเปิดด้วย โคนนายผลม้าเทียมหรือเปล่าหรือว่าอุปการขวานะครับอ่ะโอเค ไก่เก้าฟ้าก็ไปเบี้ยคู่กลางก่อนนะครับ เปิดด้วยเบี้ยคู่กลางขึ้นไป คู่ต่อสู้เป็นม้าเทียมนะครับม้าเทียมโคนนายผลยกม้าไปทางด้านปีกซ้ายเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ ปะทะกับม้าเทียม ก็ไก่เก้าฟ้าก็พยายามเล่นหลายๆรูปนะครับเพื่อให้ ทุกท่านนะครับได้มีทางเลือกนะครับเป็นแนวทางนะครับ ในการ มาประยุกต์นะครับ ใช้ในการเล่นของตัวเองนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับโอ้ยโดนกดนะครับโดนกดก็อยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกครับ ดิดขุนขึ้น มาผูกโคนครับนำเรือมา support ไว้ก่อน นำเรือมาอีกหนึ่งตัว นะครับ ไอ้ยาอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกครับเพ่นก่อนครับแบบนี้ครับมาสองลำนะครับ โอเค ก็ดูครับคู่ต่อสู้สีขาวครับเป็นฝ่ายเดินก่อนก็เดินก่อนทำก่อนตีก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เข้าตีแล้วนะครับด้วยการกินเบี้ยตัดขึ้นมาเราก็ใช้เม็ดกินขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ จะเอาไงกินอีกนะครับกินอีกก็กินขึ้นไปอ่าเสียแท่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเหลือเบี้ยตัวเดียวที่กินได้นะครับคู่ต่อสู้โยนเม็ดขึ้นมาต่อเราก็ เสริมคนขึ้นไป หมากสีขาวก็พร้อมที่จะบุกนะครับเพราะว่าเรือม้าโคนทุกอย่างก็พร้อมรบแล้วนะครับ ก็ต้องรอรอดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะ บุกโจมตีเรายังไงนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เก็บขุนนะครับเก็บขุนไว้ข้างเรือนะครับอ้าว อยู่ในที่ปลอดภัยไว้ก่อนครับแบบนี้เอาไง เอาไง เสริมไหม ยกม้าขึ้นไปนะครับเผื่อได้ ควบผ่องนะครับ ยกม้าขึ้นไปลองไปรอครับไปรอ เป็นหน่วยซุ่มโจมตีนะครับ หน่วย sniper นะครับประมาณนี้นะครับ ทำเม็ดของสีขาวเคลื่อนตัวเคลื่อน เคลื่อนตัวออกไปเมื่อไหร่นะครับ มีเฮแน่นอนนะครับจังหวะนี้กินมากินกลับไม่โกงนะครับ คู่ต่อสู้อ้าวเม็ดมาแบบนี้พูดยังไม่ทันขาดคำครับแบบนี้ก็ ยืมพี่ยันมาใช้ครับคั่วผ่องนะครับผ่องไปแล้วนะครับ ผ่องกินเรือไปแล้วนะครับผ่องไปแล้วนะครับกินครับ นะครับแล้วก็ค่อยกินเม็ดทีหลังเอามากินค่อมเขาผูกได้เขาถอยมาไปผูกหรือเปล่า อืมเอาคนกินดีกว่าครับเอาคนกินดีกว่า อย่าเพิ่งไปโจมตีมากครับ เกมนี้ก็ เป็นต่อ มาสู้เรือครับคู่ต่อสู้พยายามที่จะมาโจมตีโคนที่ไม่มีตัวผูกนะครับ แบบนี้ก็ดัน ยัดเข้าไปเลยนะครับ ดันโคนขึ้นไปตรงๆ โคนที่มีปัญหาดันขึ้นไปแรกนะครับ เอาสูงไว้ก่อนครับแล้วก็ไหลโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้ยกม้าลงบ่อจับกินโคน อืมเอาเรือไปกดมาอ้าวไม่ได้ครับโคนเขาอยู่นะครับมาจะแลกกันคนละตัวนะครับ แบบนี้ไม่มีตัวที่จะ เป็นกองหนุนนะครับ ช่วยโคนนะครับ ถอยโคนกลับมาก่อนก็ดีครับกลับกลับมาตั้งรับนะครับตั้งรับก่อน นะครับ ป้องกันขาม้านะครับที่ลงบ่อนี่จะโยกซ้ายโยกขวามาก่อกวนเรานะครับ แล้วก็เปิดให้เรือนะครับได้เข้าโจมตีนะครับ ก็ต้องดูครับคู่ต่อสู้จะอ้าวมาแบบนี้โดนผ่องอีกแล้วนะครับเอาเรือตัดมาเข้าไปนะครับ แหมผ่องเรือนะครับไม่ได้ผ่องขุนนะครับ กินตัดสองหนึ่งกินวิชากินแยกร่างนะครับโอ้โหคู่ต่อสู้ ยอมแพ้ไปเลยนะครับ อ่ะ เมื่อเกมนี้มาไวเค็มไวนะครับเรามาต่อกันอีกเกมแล้วกันนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะได้ สนุกสนานนะครับในการชมคลิปนะครับ จับคู่กันนิดนึงครับโอ้โห ช้านิดนึงครับก็ เรตติ้ง สูงขึ้นนะครับ ก็จับคู่กันยากนะครับ โอเค ได้คู่แข่งมาแล้วครับเกมนี้ มาเจอกับท่านวรชัยนะครับท่านวรชัยเทพหมากมือหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยหกคะแนนเป็นหมากสีขาวเปิดเบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดเบี้ยขึ้นมาแล้วแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เบี้ยของตำแหน่งเม็ดซ้ายม้าซ้ายครับก็ ยกเม็ดขึ้นไปคู่ต่อสู้เปิดเบี้ยคู่ม้าโยงขวาม้าขวาแล้วก็ยกม้าขึ้นไปกันนะครับ ต้องยกม้าขึ้นไปกันก่อนครับเดินเม็ดไม่ได้นะครับ เดินเม็ดเดี๋ยวโดนทิ่มสูงทิ่มสูงนะครับอ่ะไปครับกินตัดไปก่อนเด้อโอ้โหเรือมเหสวนครับแม่มานะครับ สีขาวครับท่านวรชัยใช้เรือมเหสวนครับแล้วเปิดเม็ดเลยครับ เปิดหน้าบ้านท้ารบไปเลยนะครับ แม่ทัพของเรานะครับยืนโก้โก้นะครับให้เรือกดเล่นๆนะครับม้ามาอีกหนึ่งครับ มาอีกหนึ่งก็ตามสูตรนะครับมอนยันหลักนะครับ เมื่อเบี้ยที่เรือกดนะเบี้ยขาวนะ เบี้ยตรงนี้เราจะไปแลกออกนะครับถ้าเราอยู่ตากดนะครับก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ คู่ต่อสู้จะกินมาก็กินไปนะครับ ขุนเราก็ยังปลอดภัยแบบนี้เสาะริมครับเสาะริมเอาเปรียบเชิงเบี้ยเรือด้านหลังขาดอยู่นะครับ เรือด้านหลังขาดอยู่เอาโอเค เบี้ยที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่ครับตีบุ้ยตีเบี้ยขึ้นไปครับพูดผิดพูดถูกนะครับลิ้นพันกันไปเสร็จแล้วนะครับโปรด รับชมด้วยความบันเทิงครับรายการของไก่เก้าฟ้าก็เล่นไปบนไป นะครับโอ้โหคู่ต่อสู้ พยายามเปิดรูปหมากเกือบเสร็จแล้วนะครับขึ้นมานะครับขึ้นคุณก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ แบบนี้ก็เป็นเรือมเหสวนม้าโยงขวาครับของท่านวรชัยนะครับหมากสีขาว ไก่เก้าฟ้าก็ทิ่มริมไปครับ ก็จะมีตำแหน่งทิ่มลอยก็ได้นะครับทิ่มลอยถ้าคู่ต่อสู้ใช้ เบี้ยกินเรากินเบี้ยตัวไหน ถ้าใช้ม้ากินเราก็อาจจะทิ่มแยกล่างนะครับแต่ไม่เอาครับโจมตีทางนี้กันแล้วนะครับ คู่ต่อสู้เปิดฉากเข้าโจมตีนะครับเรือเรือ เรือก็กินก่อนไหม นะครับอ๋อขุนเขาผูกไม่ได้นะครับมีโคนผูกนะครับใช้เรือกินเพื่อตัดกำลังแล้วก็เก็บขุนเข้าป้อมผูก ผูกเบี้ยไว้ในตัวอ้าว คู่ต่อสู้ คิดอะไรอยู่นะครับกินครับ ทำไมเอาม้ามากิน กะว่ากินสองหนึ่งเราใช่ไหม คำนวณผิดแน่เลยนะครับเม็ดกินขึ้นไปครับยืนแท่นเรียบร้อยนะครับ พยายามจะเปิดหน้าบ้านครับคู่ต่อสู้ใจร้อนนะครับยกม้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของม้าซ้าย คู่ต่อสู้ตรงตุ๊กตาร้องไห้มานะครับโอ้โหน่าจะน่าจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนช่วงฤดูมรสุมนะครับก็ โปรดรักษาสุขภาพด้วยนะครับ นี่อาการไอก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับคันคอนะครับ คู่ต่อสู้จับขุนเก็บแบบนี้ ทิ่มใส่คนยังไม่ดีครับเสริมคนขึ้นไปก่อนนะครับคู่ต่อสู้เสริมเม็ดขึ้นมา ทิ่มใส่คนหรือว่าเสริมคนทางด้านปีกขวา เราทำให้คู่ต่อสู้ภาวะพะวงไปก่อนนะครับไหลคนไปทางด้านปีกขวาเดี๋ยวจะโจมตีม้ากับเบี้ยคว่ำนะครับ คู่ต่อสู้ส่งคนมารับแล้วก็ถอยดันขึ้นไปครับไม่ถอยแล้วครับดันขึ้นไปอย่างเดียวครับ ม้ามาแบบนี้ถ้าเรามาจับ กินเบี้ยนะครับกินเบี้ยเมื่อไหร่เขาก็รุกฆาตครับเอาเรือมาเสริมไม่ได้ครับเราก็โจมตีทางด้านปีกซ้ายไปก่อนนะครับปักเบี้ยเข้าไปคู่ต่อสู้กิน กินก็กินปักเข้าไปดันโคนขึ้นมาแลกเม็ดไหมไม่ดันครับถือว่า เสียกองกำลังไปอีกหนึ่งนายนะครับโคนไม่ได้ใช้งานจังหวะนี้ก็ เบี้ยขาดก็กินเบี้ยก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็เปิดหน้าสู้ดีจังเหมือนกันครับโอ้โหไก่เก้าฟ้าเห็น แต้มนี้มาอีกแล้วครับ ร้อยเม็ดครับเพื่อจะกินม้านะครับ แต่ ไม่หิวนะครับถอยม้ากลับมาอยู่ในตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับ ไหลเม็ดลงบ่อ เปิดหน้าไหม ไหลโคนขึ้นไปเลยนะครับแน่ไหลโคนขึ้นไปเลยเปิดหน้าท้าดุยนะครับ เป็นไงล่ะ แม่ทัพของเราไม่กลัวตากดนะครับ สดจริงๆครับไม่นานก็เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ ก็ในการอยู่ตากดแบบนี้ครับก็ไม่ขอแนะนำนะครับไม่ขอแนะนำไหลขุนขึ้นไปโอ้โหนะครับเป็นไงอรอจริงนะครับอรอจริงเลือกเกินนะครับบาวนี่นะครับอ่ะไปครับ ถอยโคนมานี่จะมาโจมตีเราใช่ไหม เอามารุก กินสองเบี้ยเลยไหม นะครับเพราะว่า ม้าเราเยอะนะม้าเรามีสองตัวก็เอาม้าขยับรุก ผ่องปักเข้าไปนะครับ นะครับรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกแล้วก็ กินเม็ดม้ากินรุกปักเข้าไปอีกนะครับ รุกแล้วรุกอีกนะครับ แล้วก็ม้ากินรุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับโอ้โหโจมตีครับ ดันคนขึ้นไปตรงๆไล่กินมาอืมเฉียงเฉียงดีกว่าครับเฉียงเฉียงเปิดทางให้เรือดีกว่านะครับ นะครับ ดันขึ้นไปตรงๆเขาก็ถอยไปหน้าขุนอยู่ดีครับเรามีแผนครับอ้าวแบบนี้โดนโดนคั่วผ่องอีกแล้วนะครับคั่วผ่องครับคั่วผ่องนำเรือไปกดถ้าเขาเอาเรือมาผูกเราก็ดันโคนขึ้นไปไล่เรือนะครับ นะครับแบบนี้ได้ผ่องม้าฟรีหนึ่งตัวนะครับ นะครับแบบนี้ คู่ต่อสู้ขยับขุนก็นำโคนกินรุกผ่องกินม้าฟรีครับนะครับโคนกินขึ้นมาก็ใช้เรือกินนะครับ คู่ต่อสู้โอ้โห เสียสองเสียสองทุกแผลนะครับแบบนี้ไม่ดีนะครับปักเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้จะมาจับกินม้าไหมมาจับกินม้าก็ถอยกลับมาเรียบๆนะครับ โคนมาแบบนี้ อ่า ม้าเราโยก โยกไปครับโยกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ อยู่ตำแหน่งผ่องไว้ก่อนนะครับตำแหน่งรุกนะครับ แล้วเรา อ่าคู่ต่อสู้นำเรือออกมาเพื่อจะก่อกวนครับไหลโคนขึ้นไปทางด้านปีกขวาครับเฉียงเฉียงขึ้นไปนะครับ ก็จะมีจังหวะนะครับจังหวะดีๆก็จะมีจังหวะผ่องครับอ้าวแบบนี้ แบบนี้ก็ม้าผ่องม้ารุกเข้าไปนะครับ จะขึ้นหรือลงก็โดนเรือซ้ำนะครับโอ้โหเกมนี้ผ่องนะครับ สุดท้ายนี่ผ่องกินขุนนะครับรุกจนสวยงามนะครับรอดคอมาเรียบร้อยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ